สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับช่อง BigChorn รถบ้านนะครับฮะวันนี้นะครับผมไม่อยู่คนเดียวนะครับเพราะว่าเจ้า BigChorn นะครับ ตัวลุมๆนะฮะ ก็วันนี้ลุยเดี่ยวนะครับ อาจจะไม่มีสีสันนิดนึงนะครับเพราะว่า ขาด BigChorn ไปนะครับเอาละด้านหลังผมนี่นะครับเป็นนิสสันปี 99 นะครับ เป็นซันนี่นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ สภาพมือเดียวป้ายแดงเลยนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าสภาพภายนอกและภายในนะครับจะสวยงามขนาดไหนนะฮะแล้วก็มีตำหนิอะไรบ้างนะครับโอเคงั้นตามผมมาดูเลย เอาละครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ที่ผมถ่ายเนี่ย อากาศ และแสงเนี่ยค่อนข้างจ้านะครับแล้วก็ร้อนด้วยนะฮะ ด้วยแสงและเงานะฮะบางมุมอาจจะมองไม่เห็นนะครับแนะนำนะครับให้ดูภาพนิ่งด้านท้ายนะครับ ก็จะชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะแพนรอบๆก่อนนะครับ เป็นตัว B99 นะครับไฟแยกนะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่ามือเดียวป้ายแดงนะครับ ภาษีไม่ขาดเอกสารครบนะฮะ หารถเดิมรถใสนะครับแนะนำคันนี้นะฮะ นะครับ เป็นไฟแยกแล้วนะครับ ปี 99 นะฮะ คันนี้เนี่ยผมได้เพิ่งเก็บสีไปนะครับแล้วก็ใส่จอมานะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูพื้นผิวกัน อย่าลืมกดติดตามช่อง BigChorn รถบ้านเอาไว้ด้วยนะครับและคุณจะไม่พลาดคลิปมาใหม่และรถราคาถูกนะครับกดตรงนี้ นี่ตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ครับผมสำหรับด้านหน้านะฮะเราจะเห็นเลยนะครับเป็นฝากระโปรงหน้านะฮะ มีสะเก็ดนิดนึงนะครับ ก็ เจ้าของเก่านะครับได้ทำการแต้มนะครับคล้ายๆว่าใช้ปากกาแต้มสีนะครับส่วนกันชนหน้านั้นสีสันเต็มดีนะครับ รอบคันก็โอเคเลยนะครับผมจะมีริ้วรอยนะครับตรงประตูหน้านะครับแค่นี้นะ ไม่ลึกมากนะครับเป็นริ้วรอยนะครับ แล้วตรงนี้นิดนึงนะครับ นิดเดียวฮะไม่น่าเกลียดเลยนะครับ แล้วก็สีสันก็จะมีตรงนี้อีกนิดนึงครับส่วนใหญ่แล้วก็ ไอ้พวกสีแบบผุๆอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะฮะบอดี้สวยมากนะครับ ส่วนกันชนท้ายนะครับฝาท้ายทุกอย่างนะครับ สีสันสวยงามเต็มนะครับ ก็ นะฮะ ตอนนี้จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆผมบอกหมดแล้วนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ พี่ๆน้าๆปู่ๆนะครับ <laughs> มาให้เสียเวลานะครับแล้วก็ ส่วนด้านหลังคาก็โอ้โหโอเคเลยนะ บางเลยอ่ะ มือเดียวป้ายแดงอ่ะ นะครับคันนี้ช่วงล่างดีด้วยนะครับหนึบแน่นนะครับก็จะมีอย่างเดียวนะครับเลี้ยวดังนะครับแต่ว่าไม่มากนะครับ โอเคนะงั้นเดี๋ยว เราไปดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ เอาละครับแดดร่มลมตกแล้วนะฮะเมื่อเราเปิดห้องเครื่องมานะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูคันหน้าก่อนนะครับ คันหน้านี้เดิมๆเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะไล่ไปทางซ้ายก่อนนะครับ คันหน้าเดิมเลยนะฮะรถเดิมดีนะครับ ไล่มาตั้งแต่ฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้เนี่ย body นะฮะรหัสเป็นB14 นะครับ B14 นะฮะแล้วก็แอร์ผมเพิ่งทำมาด้วยนะฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับแล้วก็ ภายในเนี่ยมีจอด้วยนะครับก็เพิ่งใส่มานะครับถึงแม้จะเป็นจอมือสองนะครับแต่ว่ามันก็โอเคนะครับ เจ้าของเขาขายเพื่อไปเป็น Android นะฮะเล่น Android นะครับ โอเคนะฮะตรงคันหน้าก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะฮะ เจ้าของเขาจริงๆเดิมนะครับรถไม่เคยชนนะฮะแต่เจ้าของเขาอ่ะทำค้อนหล่นใส่นะครับ ก็เลยเป็นอย่างนี้ <laughs> เอาละฮะส่วนเครื่องก็แห้งๆนะครับ นะฮะเดินทางไกลได้นะครับเดินทางไกลได้เลยนะฮะชัวร์นะครับ น้ำเนื้อไม่แห้งไม่หายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรถคันนี้เนี่ยเคยติดแก๊สนะครับแต่ว่าได้แจ้งยกเลิกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะฮะแต่ว่าตัวหม้อต้มเนี่ยยังไม่ได้ออกนะครับ นะฮะหม้อต้มยังไม่ได้ออกนะครับแต่ว่ายกเลิกเรียบร้อยนะครับตัดระบบออกเรียบร้อยนะครับ นะ โอเคนะครับ ต่อเลยนะครับเมื่อเราเปิดท้ายขึ้นมานะฮะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะไล่จาก ซ้ายก่อนนะครับเช่นเคยนะครับ เอาละฮะโอ้ด้วยเงานะฮะตรงนี้ ถ้าใครมองไม่ชัดนะครับ อาจจะต้องรอดูช่วงท้ายคลิปนะครับ ตรงนี้นะฮะน็อตฝาท้ายไม่เคยขยับเลยนะครับ โอ้ย ท้ายสวยนะบอกเลยว่าท้ายสวยมากนะครับ น็อตไม่เคยขยับเลยนะฮะ ก็คันนี้เนี่ยถือว่าพร้อมใช้เลยนะครับ จริงๆแล้วได้สักประมาณสัก 80% ได้เลยนะครับ ก็ ตำหนิก็จะมีเลี้ยวดังหน่อยนะครับแต่ถ้าเราไม่แค้นมันนะครับมันก็จะโอเคนะครับ มันก็จะไม่ค่อยดังนะครับ เลี้ยวปกตินะไม่ดังหรอกถ้าเราไม่แค้นไม่เร่งกันนะฮะแต่ว่า เนี่ยไม่แรงนะครับแต่ว่าผมก็ต้องแจ้งนะครับ ไม่เคยหมกเม็ดกันนะครับจะซื้อไม่ซื้อนั้นอยู่ที่ ผู้ซื้อตัดสินใจนะครับอยู่ที่พี่ป้าน้าอานะครับตัวนี้เคยแก๊สนะครับออกเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ายังมีรูอยู่นะฮะ ยังไม่ได้อุดขี้หมานะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับเรื่องอุด เอาละครับนี่ท้ายเทยสวยนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือครบนะฮะ นะครับ โอเคพวกล่องพวกตะเข็บพวกนี้โอ้โห นะฮะ 58,000 บาทนะครับ หน้า Facebook นะครับ แต่ว่าสำหรับสมาชิก BigChorn นะครับ 53,000 บาทไปนะฮะ 53,000 บาทนะครับได้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ นะอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อเลยนะครับโอ้โหดูฝาท้าย โอ้โห มันมีเสน่ห์นะ ฮะเมื่อเราเปิด ประตูเข้ามานะครับแผงประตูเดิมนะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ แล้วก็ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับพับนี่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ตุ่มแก๊สยังอยู่นะครับแต่ว่าไฟไม่มีนะฮะตัดวงจรออกไปเรียบร้อยเลยครับเลขไมล์ 390,000 นะครับเครื่องยังดีนะฮะ เครื่องยังดีนะครับเจ้าของเปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยนะครับพร้อมกับเกียร์นะครับเสียงกงนะครับ พร้อมกับยกเลิกแก๊สนะครับ จอ เทคไลน์นะครับ สามารถบลูทูธได้นะฮะตรงคอนโซลสะอาดสะอ้านนะครับ ช่องแอร์ไม่มีล้มนะครับ นะฮะ คอนโซลสวยงามนะครับ คันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ เก๊ะใส่ของนะครับ ลงตัว นะฮะโอเคครับแผงประตู ข้างซ้ายก็ แลบนิดหน่อยนะฮะไม่น่าเกลียดอะไรนะครับถือว่าได้ของเดิมนะครับ ส่วนพวกบังแดดพวกผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านดี นะครับสำหรับสมาชิกช่อง BigChorn นะครับ 53,000 นะครับ ถือว่าไม่แพงนะฮะเพราะว่าผมเปิดอยู่ใน Facebook 58,000 นะครับ ก็ในขณะที่พี่กำลังดูคลิปอยู่เนี่ยลูกค้าทาง Facebook ก็ เขาก็ดูอยู่ด้วยนะครับอย่างไรก็ รีบหน่อยนะฮะเพราะว่าคันนี้ผมขายไม่แพงนะครับแล้วก็ได้รถเดิมๆไปใช้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปนั่งด้านท้ายกันนะครับ เอาละเปิดประตูด้านท้ายบับ เรียบร้อยโอ้โห เอาละครับเมื่อเราเข้ามาด้านท้ายนะครับ ดูขอบประตูเป็นไง เป็นบางคันนี่ผุแล้ว เอาละตรงนี้นิดนึงนะฮะ จริงๆแล้วมันจะต้องเต็มตามโค้งนะครับ นะ ก็ไม่โยกไม่สั่นไม่คลอนนะครับ โอ้โห มันเป็นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยวะ อ่ะมือจับนะครับมือดึงประตูปิดนะครับ ก็แตกอย่างที่เห็นนะฮะ ใน Shopee นะครับน่าจะมีนะฮะตัวละประมาณ100-200ได้เบาะหลังก็คาด belt ได้ทั้งหมด3คนนะครับคนกลางจะคาดได้เฉพาะเอวนะครับเท่ากับคันนี้นั่งได้ทั้งหมด5คนนะครับ ได้รถเดินทางไกลและแอร์เย็นๆนะครับสามารถเสียบทีวีดูนะครับหรือว่าจะฟังเพลงบลูทูธก็ได้นะครับกว้างขวางเอาละครับเมื่อผมลองขึ้นมานั่งนะครับคันนี้เนี่ยโอเคเลยนะฮะ ผมเป็นไงดูหัวเข่า นั่งสบายนะครับนั่งสบายมากนะครับสำหรับ พาแม่ไปโรงพยาบาลนะครับ หาให้แม่บ้านนะครับจ่ายตลาดนะครับหรือรับลูกนะครับเด็กๆก็นั่งสบายนะฮะเวลาอยากจะเล่นศิลปะนะครับหรืออะไรเงี้ยจินตนาการของเด็กอ่ะเขาจะขีดเขียนไปปล่อยเขาไปเลยฮะรถราคานี้นะครับ จะไปเสียดายนะฮะซื้อแบบนี้ให้แม่บ้านนะครับเราไม่ต้องซื้อรถใหม่ๆนะครับเพื่อบางทีเด็กๆนะฮะสังเกตเถอะถ้ามีปากกามีอะไรเงี้ย จินตนาการเพียบตามประตูตามเบาะเนี่ย <laughs> เนี่ยนี่ก็มีนี่ก็มีเป็นไงเฮ้ยตัวอะไรวะ น่าจะเป็นหัวไดโนเสาร์ไม่ก็หัวเต่าอะนะ แต่น่าจะหัวเต่ามากกว่านะหัวมันแบบคล้ายๆชินจัง โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนิสสันซันนี่นะครับปี99นะครับที่ผมเพิ่งรีวิวไว้คันนี้นะฮะ ก็นะครับช่วงนี้โควิดเริ่มระบาดแล้วรอบ3นะครับ ก็ คนรวยติดนะครับแต่ว่าซวยคนจนนะครับก็นะฮะรถราคาประมาณนี้นะครับช่วงนี้นั่งรถส่วนตัวเถอะครับอย่าไปนั่งรถโดยสารประจำทางเลยนะครับเพราะว่ามันจะช่วยลดความเสี่ยงได้ด้วยนะครับนะแล้วก็ราคานะครับคันนี้เนี่ยผมเปิดไม่แพงนะครับสำหรับสมาชิกช่อง BigChorn นะครับแค่ 53,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ใครหาอยู่ก็ต้องเร็วนะครับสำหรับใครที่พลาดโซลูน่าไปนะครับโซลูน่าเนี่ยทั้ง2คันนะครับ ผมขายไปแล้วทั้ง2คันเลยนะฮะมันลูกค้าเขาตามมานานนะครับแล้วก็เร็วมากนะครับ แล้วก็ ส่วนตอนนี้เนี่ยจะมีหยดน้ำมาอีกคันนะครับปี 2002 นะครับ60,000 กว่าบาทนะครับก็เตรียมตัวรอเลยนะฮะ รถเดิมๆเลยนะฮะปี 02 นะครับตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็น Vios นะครับ แหมคันนี้เนี่ย สวยจริงๆอ่ะ 53,000 นะครับ 085-441-8189 นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ข้างบนนะครับขึ้นไว้ตลอดเลยนะฮะเผื่อใครหาไม่เจอนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง BigChorn รถบ้านด้วยนะครับนะจะได้ไม่พลาดรถมาใหม่นะครับแล้วก็รถราคาถูกนะครับ สำหรับผมนะฮะ BigChorn รถบ้าน วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะฮะสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน เอาล่ะ เลขไมล์มีจุกหน่อยนะเลขไมล์มีจุกหน่อยนะ ดิ้นดิ้น เอาละครับ welcome โอเคเกียร์เกินนิ่มจอติดแล้วนิสสัน โอเค เปิดแอร์โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบ ลงช่วงล่างก็โอเคนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะมีเลี้ยวดังนะครับแต่ช่วงล่างแน่นนะฮะ จอสามารถบลูทูธได้นะครับ โอเคถ้าเป็นเลนส์วายเนี่ยที่ผมถ่ายนะตอนนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดนะฮะ โอเค นะฮะเดี๋ยวออกถนนใหญ่ให้ดูนะครับเกียร์เกินนี่เปลี่ยนนิ่มเลยนะฮะ นะครับความเร็วใช้ได้นะครับทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับยกเว้นเข็มไมล์ครับตอนนี้ มันไปมิดไมล์แล้วไอ้ไม่ใช่เข็มไมล์พูดผิด ยกเว้นเข็มวัดรอบนะครับ ครับ53,000 บาทนะครับ ก็โอ้โห ได้รถใช้งานแล้วอ่ะณสถานการณ์อย่างนี้นะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยผมได้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันก็เย็นนะฮะ พร้อมที่จะพาครอบครัวนะครับเดินทางไกล นะครับไม่ต้องตากแดดนะครับ แล้วก็มี Overdrive ด้วยนะครับ ตัวนี้ Overdrive อยู่นี้ ปล่อยมือได้ ปล่อยมือได้อะเอียงซ้ายนะฮะเพราะว่าตามพื้นถนน <laughs> เอาละครับ งั้นลาไปของจริงแล้วครับ อย่าลืมดูภาพนิ่งช่วงท้ายด้วยนะครับ ลิ้นรัวอีกอะไม่รู้เป็นอะไร บ๊ายบาย